GPS พามั่วแล้วนะฮะ <laughs> พาผมหลงแล้ว โอ้ย CB 650 นะโคตรเท่ โอ้ เอาอ่ะ CB 150ท่อ SC
Hello.
เอาละครับ หลังจากออกเซียรังสิตนะฮะ กลับไปส่งเพื่อนที่บ้าน อะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> โอเค ไปครับไปทางนี้กัน ผมบอกเลยครับไปเซียรังสิตโคตรถูกอะตะกี้ผมเอาแรมไป turn ฮะ เอาแรม8 8 8กับ8ไป turn ไป16 1นะฮะ จากเขาขายอยู่800 บาทฮะแรมตัวหนึ่งเอาไป turn เหลือ300 บาท โอ้โหก็ถูกเลยนะฮะ ไม่รอช้า turn สิครับรออะไร โคตรดีเลยนะฮะ ตอนนี้พอใจแล้ววันนี้มาเซียรังสิตมาซื้อแรมถูกนะฮะ300 บาท ถูกมากนะฮะ แต่ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ก็ใช้ได้แหละฮะ ผมซื้อจากร้านที่ โผล่ใน XCMT เป็นประจำอะฮะ อันนั้นเลย ถือว่า คุ้มนะฮะเดี๋ยวก็กลับไปใช้ดูก่อนว่าใช้ได้แบบลิ้นปืนลิ้นปืนหรือเปล่านะฮะ ไปฮะ กลับบ้านกัน ตอนนี้อยู่แถวรังสิต ไปฮะ ตะกี้เซียสิตมีร้าน JB ลดราคาด้วยฮะ จอ 230 240 เฮิร์ตซ์ 300 เฮิร์ตซ์โคตรถูกเลย 5,000 เอง 4,000 5,000 เองนะฮะ ถูกมากเลยฮะ ถ้าเกิดผมซื้อไปผมไม่มีที่ใส่รถเลยดิ ซื้อมันใส่ไปได้นะฮะ ไปฮะ กลับบ้านกันไปส่งเพื่อนก่อนนะฮะ ไป โอ้ my god รถเยอะ โอ้ shit โอ้ shit BYD Service โอ้พี่ รถโคตรเท่ จะบอกไม่เท่ผมว่าโคตรเท่เลยนะ Royal Enfield จีให้บอก เลนในเราไม่สามารถเข้าได้นะ แล้วก็ไปตามนั่นนะฮะ ในเมื่อเข้าไม่ได้แล้วก็ไม่เข้านะฮะ อยู่โดนตำรวจจับนะฮะ ไปครับ bye bye let's go boy ให้หักขวานะฮะ อ้าว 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 อะไรของมึงเหรอ GPS เนี่ย อ้าว ผมงงกับ GPS นะฮะตอนนี้ ผมให้เราขับไปทางไหนเนี่ย งงนะฮะ โอ้ PCX ตัวใหม่ไฟโคตรสวยเลย PCX โคตรลั่นนะฮะ PCX ขับ Grab ผมเพิ่งสมัครแอป Grab ไปเองนะฮะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่ารู้สึกต้องบริการลูกค้าแบบ นวดเนียมนวดเนียมนะฮะ ไป ไม่ชินทางเลยอะเลี้ยวซ้ายเหรอ อะไรเลี้ยวซ้ายภายในประเทศงงนะฮะ ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ เอ๊ะทำไมมันไม่เลี้ยวซ้ายวะ อะไรของมึงนี่จีเพส เอ๊ะก็แปลกๆแล้ว What ใช่อย่างนี้เหรอ งงอ่ะ พาผมไปทางไหนเนี่ย เราพาผมมาเข้าทางดอนเมืองเนี่ยดอนเมืองฝั่งซ้าย ผมจำได้ทางนี้เป็นดอนเมืองนี่เอง โอ้รถคนเล็กเลยฮะไซส์คนกระจิ๋ว ก็จะเข้าไงวะเนี่ย ตอนนี้จีพีพามั่วแล้วนะฮะ <laughs> พาผมหลงแล้ว โอ้ ADV 350แต่เสียงมันเหมือน750แล้วปะ โอเคต้องกลับรถนะฮะไปให้กลับรถ ไปฮะแต่จีไปหามั่วจริงผมก็งงนะฮะ งงเลนมันนะฮะ เนี่ยกลับรถอยู่นี่โอ้ยตกใจหมด เนี่ยดอนเมือง โอ้เกือบแล้วโอ้เพิ่งรู้มีทางนี้ด้วย โอ้เกือบขึ้นแล้ว ไม่บอกให้เลี้ยวซ้าย นี่งงกับมึงกับ GPS นะฮะ วืบ รถติดจังเลย โอ้รถโคตรติดเลยนะฮะ รถโคตรติดเลย ตึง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  เอ้ยหรือไม่ใช่วะ ผมอาจจะมั่วได้อาจจะเป็นทางหน้านู้นก็ได้ฮะแถวดอนเมืองอะ GCT เหรอ ไม่รู้ฮะผมมั่ว <laughs> ไม่ใช่เหรอฮะจำไม่ได้ โอ้โห เสียงโคลั่นอ่ะเพชร เสียงโคลั่นอ่ะ650หรือว่าเป็นตัวพันก็ได้นะแต่เสียงเหมือนอาวันเลย ไม่รู้ใช่หรือเปล่า คันนี้แถวบ้านมึงแล้วใช่ไหม โอ้ย CB 650R โคตรเท่ ผมก็ชอบเลย CB 650R เฮ้ยโคตรเท่อะ ครับมันคือรถในฝันผมเลยครับคันเมื่อกี้ CB 650R โคตรอยากได้เลยนะฮะ ผมชอบทรง naked ชอบทรง naked แบบไฟกลมๆฮะพอดีผมขับ CB 200R มาก่อนนะ แล้วมันเป็นไฟกลม เลยอยากได้แบบเมื่อกี้ฮะชอบดิชอบไฟกลมมัน ราคาถูกครับตอนนี้ราคาแค่แสนต้นละ650R R15 แล้วตัวไฟสอง ไฟข้างสองอัน ได้650R ที่บอกให้ตรงไปนะฮะก็ต้องตรงนะ มึงเสียบ้านตะกี้
อะไรนะ
มึงเสียบ้านทางที่กูขับใกล้ๆอ่ะ
ชินและ
หาชินกับที่กูขับ
กูชินกับที่มึงขับแล้ว
ไปข้างหน้า ZX25 หรือ ZX300 วะ น่า ZX300 นะ เจอสองสูบแต่ท่อน่าจะท่ออาคาแท้ท่อป้ายอย่างใหญ่ของผมใบโคตรกิ้งกองเลยฝา Shopee ZX Z Ninja 300นะคันหน้าแต่ไฟท้ายเหมือนนินจา250เลย ไฟท้ายมันไม่น่าใช่300มั้ง แต่เสียงโคตรเพราะนะดูท่อ เขาโคตร นี่ไหมดูเสียงเลย เสียงท่ออย่างเพราะ
ตอนหน้าหมู่บ้านคุณระวังนะมีตำรวจ
อืม จริงคันนี้เขาสวย โอ้เชี่ยหลุม ไปฮะ เสียงเพราะจริงเลยพวกสองสูบเนี่ย ขนาดเป็นสัก X2 Z นินจา250นะ โอ้พี่เซกคันตะกี้อีกแล้วนะ คันร้อยคันแรง ไปฮะเลี้ยวขวาตรงนี้ เอ๊ ไปฮะเดี๋ยวตัดตอนขากลับกัน ตอนนี้ส่งเพื่อนเสร็จแล้วนะ ก็กลับบ้านกันนะกลับบ้านบางใหญ่กัน ไปฮะ ไฟแดงอีกแล้ว เอาอ่ะ CB 150ท่อ SC ท่ออย่างลั่นนะฮะ ได้ยินมาแต่ไกลเลย มันใช้ได้นะ แต่ผมใส่น่าจะดังอยู่ลั่นอยู่ผมว่า โอ้โห พันทิพย์นามวงวานรถโคตรติดเลยนะฮะ ไอ้ยอ โอ้รถติดมากนะฮะติดตรงนี้ ไปได้ไงวะเนี่ย ไปไม่ได้เลย ออกซ้ายนะฮะ ไม่กล้าไปอ่ะ รถใหญ่ ไปซ้ายกันผมอยู่ในเนี้ย โคตรติดเลยนะฮะ อันตรายอันตรายทางนี้นะฮะ รถออกมานี่ต้องเบรกให้ทันเลยนะฮะ อันตรายโคตรๆเลยนะฮะ โอ้รถเขาติดอะวันที่นองวัน โอ้ CBR300 อย่าหาขับในเมืองนะฮะปวดมือมาก ขับในเมือง CB 300ดีกว่า โอ้ MX-5 รถหาอย่างยากนะฮะ ผมไม่ค่อยเจอเลย MX-5 รถสปอร์ตอะไรพี่โคตรสวยอะ ครับตอนนี้แบตเหลือ 3% นะฮะไม่รู้จะตัดเมื่อไหร่ ปล่อยให้มันตัดไปนะ โอ้ดูฟ้าดิฟ้าโคตรมืดเลย ถ้าเกิดเราไปข้างล่างเลยที่ไม่คือสะพานนี่ดูรถติดเด้ โคตรติดเลยฮะแล้วฝนจะตกด้วย ทำไงดีเหรอทีนี้ นี่คนปวดมือเลย ปวดมือมากนะฮะ ปวดมือโอ้ย <laughs> โอ้ยเท่รถเวฟซิ่ง ลูกโต สรุปเขาเปิดทางใหม่นะให้รถยนต์เขาวิ่ง โคตรปวดมือเลยนะปวดมือขวา ไม่ได้ขับรถนานแล้วแถมต้องเก่งด้วยนะเวลาขับในเมือง <laughs>